นึ่งมาพี่อะอกนึ่งเราอะอกนึงอกเป็อาแล้เราเอาพอมปพี่เราอปนหาเป็นระเนีเพ่นอ่าว่าอาไห้ถือไห้ในมือเนาะกินโมเปนยังแต่สูแขีนนมีเหล่ามีไก่ง่างเาเื่อมคเทืนเตียนัวอกสะาบันผัวไปหา ở bên đi cái này thân nhà này không nhào lên bên hò nhào đôi đi nhào lên chào เออไปอายุดีวีแหงก็เย็บยาไดค้ามไขยามีเด้อตั้งแต่ดีต่อไปน้ออัตรากบกัวไม่กบเย็บยาจุดใดคอมไขยาสมีลิงยูกยิงให้ติดผังไงลิงลูกใสให้ติดผังเข่าเด้อตีต่อไปน้อเออลิงเสียงดังอะไรี่น้องเด้อขอโทษของ่วนค้งนอุยกสัดข้าเร็วกระชั้นเลยตาอเอออายุอาดาอายุวัดดสุขภาพละประสันดีน้อเออดิงลุกยิงให้ติดผังไงลิงลไกใสให้ติดผักเข่าประมนน เออพอดีจะจะได้ความไข่ยาสุบมีมาสันโดสร้างก้อนคู่ครอบครัวใหม่เออเพื่อนขอเพลงวังกะลาอุกิอาหารทักอะนาโกโซ่เปิดห้องมาสันดีหนึ่งตั้งโต๊ะทั้งต่างเฮารับประทานอาหารเราด้วยมาสันดีเออโอ้เพื่นเสียวถ้าขอนลงมาใหม่อีกบ่อ่าผูกพี่น้งองเลยต้องใส่ไม่ก่อนเนาะ เจ้าเจ้าเอออ๋อเก๋าขอโทษขอไฟลำพี่ลำน้องลำป้านลำบุญทั้งดูป่าเฮายดื้อมาสั่นดงเออทักอาดายัยสัมปาต์เพิ่นลายขอเพลงอาดาจักอดนึงเลขกุ๊งซุ้เอ้ยวมาสั่ดีเอาก็ะลอเกีดื้อวมาสั่นดงเอออ๋อย่างอีกครั้งที่สองวันดีเน่าเจ้าอ๋อทักโต้ทักดังเขาจัดแจงกันไปลูกมาสั่ดีเน่าทักอาดา อาหารกา thing, ักกินเท่าปัะนรดีเนาะเออทั้งอันไผ่เคยหรือว่าทั้งอาราสาวนุ่มสาวน้าพวกข้าซาขายทั้งบัดบระคูณเนาะเขารับประทานอาหารทั้งโตทั้งตากักเกียบปลดประศรดีทั้งยติผีหลอกของไฟภูมาทางไก่ทางไก่ทางใบกันสิบดีไก่เคียงประศรดีเนาะเออเดี๋ยวคอยเข้าผูกกอนเอาเนาะครับไปคอยเนี่ยกตอนเนาะเปลี่ยนกันแล้วไปทำอะไรทั้งคนผูกเรื่อยเร็ว

ดีจะมาจะสาวนะดีๆได้เพิ่นก่ินขึ้นเอาไวยเนาะเป็นมวนตเขาต้องผูกแขนเพื่อได้นเนาะสิ้นม้วนเราพดถธวยนึง้สิ้นควายเลยสิ้นควายวะพ้ผูกกลางคืนคือทางเนาะคืนได้เพิ่ผูกแขนเนาะเด้อตาวมึงกผูกอีกมงกบเท่าอีกผูกอีกอีก ก็ผูกเลยเดียเลยอ้าวกลง่ใช่โอ้ใช่ใช่นะโอ้อาพี่น้องเลยคือไปอิน่อยไ่กงานงานบุญเนาะแต่คืองานบุญเนาะโด้มามามาผูกเอกกันโด้อด้ออ้าเอ้าเนาะอขอต่อเช้งกันพี่น้องเลยนี่กับไุ้นียังเด็กที่ททัอเด้อคิดจะอดได้ เอาถั่วพอเป็นุ่มนางเนาะเอาเลยโอมารับไหนึ่งมาพีเอาเอา้าจันทกลได้ก่อนมาเนนอมาดีแหงมาเนาะเมีเดียวเด้อเมีก้วกลยเนาเลยแกมึมาพี่ะอึเลาอ่ะอกกเา้แล้วเอา บ้าไปแ้วร้อพไปน่ายเป็นประเภทนี้่นอ้าวไงถือไว้ในมือเนอะกินกับปูเป็นยังแต่ถุดแผนไหนมีเหล่ามีไก่อ้าไงใ้ปแให้ันเนาะบน้นี่ะนะดเผลกันเด้อเอเอาอันนี้กูเป็นนี้เล่าเลย อ๋อปหต้งเอไปนาะข้อใบตเะอันไหนข้อไป็นกัวข้อเราต่างเด้เข้อสรักเม้ามู่จนัมุเลยมุดเลยกันเมาไอ้กระดูกใส่เอาต่างงานประจำมุจจา Cái... chốt bàn thì nó Nhưng ngồi nhau Nhưng ngồi nhau ngồi nhau nhau, <laughs> nhau, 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 nhau <laughs> phục à ngồi đây nhau à phân tên đấy <laughs> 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 bỏ lá à. à. à là con bao được vào đây này đây không ở đây không ạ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  จ้าเบาซื้อวบาจากไหนจ้าเบาซื้อซื้อยังจะาเบาวน่ฮะเรื่องอ๋อลุงเรื่องเนาะอ๋อได้พ uh ี uh ่น้องเลยอรอได้พี่น้องเลยสาวน้ำพนบวกกัาเรื่องเอาเขาไม่ประมั่นพี่น้องเลยผมหาคมากกันเนาะ

sài ngô đấy sai không? em, <laughs> ờ... nó. phẩn sỉ khẩu đấy bạn đi. leo nó bớt leo, bạn này phi nông này cọp trái lái đây. lên Lô, à ok leo leo ai? chào chào. chào nhau à. phi nông สไดาอาาสิ้งสุดให้ทั้งอาณาทั้งยายย้ายเฮาว่าสันนจังเอาขึ้นเพื่อนก้นอกินข้าวกินแล้วกินแล้วบเนยังบ เออเป็นยังก uh. uh, uh. right. euh. uh. okay. ินแล้วกินแล้วกินถั่วแล้วกินถั่วแล้วขอบเจหลายมีเดสิตนนะบ้านนี้กันบอกลเลยมึงดิ ขอสีวิตรีจงตั้งสักทีให้แน่ให้นอนโลกหายใจบ่เคยแสกสอนขอรอบรอดเมียจุเข้ใจสีวิตรีขึ้นก็ต้องบุกบืนงานหนักกว่าเขาบางครั้งยุ่งเอาใจเจ้าก็หาว่าเฮาบ่เอาใจใส่ เฮ็ดโทละกินตกได้ใกล้สีกับเพื่อนยิงสายเห็นเมียเว้านำไหนมีใครสั่งคงยามจนหักดียามมีแห้งเป็นหวงเมียยามติดูเล่าหมูเบียนดูเพื่อนพาเสียือนสังคมยันหมูเจ้าตัวไปดินไป Say nó ngang đây enfin, nó ngang bụi bunny Say nó ngang đây nó ngang vậy hỏi bụi bạc hỏi sai เบียดจูงเห็ุใจมาแล้วพี่น้องเอ้น,ใน,ในอั่นขึคนจูบอวอนขอนดืเมียจากใจมอนน้องจอะเสือคุณไงให้เอาใจใส่คอยผัวอ,อยูอ่บ้านเข้ายาดื่นเฮาตัวคอยและเจ้านั้นภาพจากกันถอนเบียให้ใจเที่ยงวันอย่าลินแทงหัวเด้อ không ai. à, có bốc được đại là đơn. nào. à, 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 xong quá ma điều, điều,

ผัวไปหาเงินล้วังเลก็ผัวเลอนตาบอกคิดว่ามียอยู่บ้านอย่าปมาน่วยการมีสูงมาถึงวันที่วาักมาพังะารต้องเชืนไปมีสาย้บ่อเรือมาลำหลังหม้อโูแขนเแล้ว่ ยังอยู s <S s <S s <S it it ่ผู้ยิงลายใจลายสู้ดังวันทองออกดอกสิดอันดาจัดกินอกไข่ทั้งอนดาเอเดียขอนครับเบาจันหรือเบาบุญหรือบาเบาเยี้เจ้าสีเดียกไข เดาียุเรียวาวุเอากนงเยเอาแล้วเอาแล้วมาดิตัดหอกไมีสองอ้ใหญ่เฮามาฉันเนเอาผู้ที่นึงน้ำหนักพระธาน้องสานางดเนะอาจจะเฉกได้ที่ทีเนะสาวนางเ้ยแล้วอยู่เป็นได้ไหมเนายดีเก่าไปขับบ้านแล้วว่าจอยู่เป็นอยู่เป็นาเงขึ้นกันเกี่ยกันเเฮ้ยยังได้ทั้งั้นบานดิ นั่นีม่เรื่องล้วบายเสร็จอ๋อติดตามมาด้วยลลอสัอันสุกกว่าสัาอนตัไปบกซิให้ด้ยสุกเองเน่ยไปชนเลยอันยบไปจะดดาโน่ฉันดีอเอไปยับกิ่ใส่ใหญ่กับขมานเอเน้อพี่น้องเอสิรอบของสาวสุดสาวสดพี่น้องสาสดอบงลให้ท่านใหญ่เฮาฉันดเน เออพุ้นคอมาเก็บมากกระทันกันะล้วโอี้เออดีจีเออวัสดีนะเออจัดให้ตามคำขอนะและห้องเขามีหลายยูมุลิกะได้นะเออนี่จัดน้องนังสาวแล้วบาดีแบบนั้นหระอว่า Oh, oh, ờ ừ đi, sôi này đi nông sao, và sắn, ừ nông cả sôi đi cho ai, <laughs> ừ đi, lên ừ. <laughs> hông, nhào lên bên hông, nhào đôi nhào lên, โอเคพี่น้องเไงเนาะการมินีิทางบ่าวจันทร์มาไทยถ้าบรรยากาศงานแต่งพี่น้องเไงอยู่บ้านลังคูนเนาะอ่าโซนเผาเราทั้งอ่าเพิ่นกะคือคือกันพี่น้องเไงเนาะกับบ้านเฮาแต่ว่าสภาพอากาศเป็นร่มเนาะมันกะสิประมาณนี้พี่น้องเไงอ่ากะผู้เสกผู้สาวผู้บ่าวผู้แพลวเนาะกะมีหลายคือกันพี่น้องเไงงามคือกันเนาะ น้องสินเสื้อตัดพี่น้องเไยเนาะ,ะน้องนางน้องซุกน้องตูนน้องยังอีกพี่น้อง,งหลายๆคนเนาะเอาพี่น้องเไยถ้าผิดพลาดประการใดคลิปนี้กราบขอโทษขออภัยเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้บริจา์กาขอจบก่อนพี่น้องเไยเนะะะาะการล้ำลาเพียงสำนีเนาะ,ะถ่ายบรรยาก,กาศให้พี่น้องเบิ่งกมมืออื่นเพื่ออะไรจีถามควบคู้ซึ้ง แต่ละคนเนาะเป็นเจีงไหนมอนบอลดูว่าจังไหนเนาะไปพี่น้องเลยคลิปนี้ลาก่อนสบายดี